ค่ะ สวัสดีลูกค้ารถบ้านสหยานยนต์ทุกท่านเลยนะคะ วันนี้มาพบกับ TOYOTA REVO นะ ตัวนี้เป็น สองจุดสี่ MID Pre-Runner ไฟหน้าเป็น Bi แอล อี ดี นะคะ เป็นตัว Double Cab สี่ ประตู เป็นตัวยกสูงนะคะ ลูกค้าสวยมากมาพร้อมล้อแม็กเลย เดี๋ยวพาไปดูภายในค่ะ
ภายในนะคะเป็นกระจกปรับไฟฟ้ารอบคันเลย คันนี้เป็นเบาะหนังรอบคันนะคะ แล้วก็เบาะปรับไฟฟ้าด้วย อ่า เป็นเบาะปรับไฟฟ้านะคะ ใช้งานได้ปกติเลยพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันค่ะ คันนี้ไมล์วิ่งมาไม่เยอะนะคะ สองหมื่นเจ็ดพัน อ่า ไมล์แท้ไมล์จริง ค่ะ ในส่วนของหน้าจออันนี้เป็นหน้าจอทัช
หน้าจอ ระบบสัมผัส
สัมผัสก็คือทัชสกรีนนะ
อ่า
แอร์ออโต้นะคะ เกียร์ธรรมดา เป็นเบาะหนังรอบคันเลย สภาพสวยนะคะ ใหม่พลาสติกยังไม่ได้แกะเลยนะคะ ในส่วนของห้องผู้โดยสารด้านหลัง กระจกปรับไฟฟ้ารอบคันเลยค่ะ ได้เบาะหนังรอบคัน เบาะเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะคะ สวยสภาพใหม่ด้านในกว้างขวางนะ กระบะสี่ประตูก็มีที่ให้เหยียดขานะคะ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจจะเข้ามาชมรถนะคะ เข้ามาได้ที่สหยานยนต์นนทบุรีค่ะ อยู่เส้นรัตนาธิเบศร์นะจังหวัดนนทบุรี อ่า คันนี้มีกล้องหลังด้วยนะคะ มีกล้องหลังด้วย ลูกค้าสามารถนั่ง เอ็ม อาร์ ที มาได้เลย ลงสถานีบางกระสอนะคะ ทางออกที่หนึ่ง อ่ะช่วงล่างคันนี้มียางอะไหล่นะคะ ครบเลย อ่า หรือว่าลูกค้าท่านใดอยู่ต่างจังหวัดนะคะ ไม่สะดวกเดินทางเข้ามา โทรหาเรากริ้งเดียวได้เลยค่ะ เบอร์โทรซ้ายมือด้านบนนะคะ ติดต่อเบอร์นี้ได้เลย เรามีบริการนะคะ ส่งเจ้าหน้าที่เนี่ยวิ่งเข้าไปเซ็นเอกสารได้ถึงหน้าบ้านลูกค้าเลยนะ ลูกค้าสามารถนัดวันและเวลาที่สะดวกมาได้เลยค่ะ อ่า เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของเครื่องยนต์ ค่ะ เครื่องยนต์รุ่นนี้ค่ะ
อ่าตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ สองพันสี่ร้อย ซีซี นะ สองจุดสี่ เอ็ม ไอ ดี นะคะ Pre-Runner ไฟ Bi แอล อี ดี ทั้งสองคู่ อ่า คันนี้ยังมีแต้มสีอยู่เลยนะคะ ลูกค้า รับประกันเลย เครื่องยนต์ไม่มีอุบัติเหตุชนหนักน้ำท่วมแน่นอนนะคะ ถ้าลูกค้าสนใจสามารถติดต่อเข้ามาได้เลยที่เบอร์โทรหน้าเพจนะคะ ลูกค้า อ่า เดี๋ยวเรามาดูกันที่ราคา ราคาคันนี้นะคะ หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท TOYOTA REVO Pre-Runner นะ สองจุดสี่ เอ็ม ไอ ดี Double Cab นะคะ สองพันยี่สิบสอง นะ สีเทา หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ถ้าลูกค้าสนใจสามารถติดต่อเข้ามาได้เลยนะคะ ที่เพจรถบ้านสายยานยนต์ หรือว่าโทรเบอร์โทรหน้าเพจได้เลยนะสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ